เราขึ้นมาอยู่ชั้นบนสุดนะครับของที่ The Deck by the River นะครับ ตรงนี้เป็นโซนของบาร์และยังสามารถดื่มแล้วก็รับประทานอาหารได้ด้วยแล้วก็เราก็อยู่กับเชฟดุสิตนะครับสวัสดีครับเชฟ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ตรงอมโรซาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรม
อ่า
Residence ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหมือนเป็น outlet อันหนึ่งเป็นบาร์ของเขา
อ่าเขามีหลายชั้นอย่างที่เราเห็นกันไป
นะครับ ได้ครับอาหารตรงนี้จะเป็นอาหารของ The Deck ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับผม เอ่ออยากให้แนะนำหน่อยครับวันนี้เรามีอาหารอะไรบ้างครับ
วันนี้เรามีอาหารแบบคล้ายๆกับการผสมมีทั้ง ยุโรปนี่เป็นสไตล์อิตาเลียนแล้วก็มีแบบไทย
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับว่ากึ่งเพราะว่าอย่างเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
ครับ
แต่ว่าเนื้อนี่เราสั่งมาจากออสเตรเลีย
ครับผม
ก็เลยมาผสมกับผักกับน้ำจิ้มแบบไทยเรา
อืม
ก็ออกแบบที่แบบว่าเป็นคล้ายๆกับผสมผสานเนี่ยเหมือนกับเป็นฟิวชั่นอีกอย่างหนึ่งครับที่ทำให้คนมีทางเลือก
ครับ ครับ ครับ
จริงๆอาหารที่ที่เอ่อ The Deck เนี่ยครับเชฟเป็นสไตล์ไหน
ที่จริงมันเป็นอินเตอร์ทั่วไปแต่ว่าทุกๆอย่างที่ผ่านมาส่วนมากก็จะปรับเข้ากับลูกค้าซะมากกว่าไม่ได้เน้นว่าอันนี้ฉันเป็นแบบ modern ฉันเป็นแบบฟิวชั่นหรือฉันเป็นแบบไทยนะแบบแบบประยุกต์นะแต่ว่าเรา ใช้แบบว่าเป็นปรับที่ลูกค้าว่าอาหารได้ออกมาแล้วลูกค้ามีความประทับใจและสนใจนั้นเราก็เก็บไว้แล้วก็ทำเป็นเมนูถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ตอบรับ
ครับ
เราก็เอาออกไป
อ๋อ
อาหารก็หน้าตาดูดีมากนะครับที่เห็นแล้วบวกกับบรรยากาศที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับตรงอมโรซาเนี่ยทำให้ดู
อ่าฮะ อืม
มันดูน่าทานขึ้นมาอย่างเยอะเลย
วิวดีเห็นแบบ
อืม
แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเส้นหลักของกรุงเทพของประเทศไทยเราข้างหลังนี่เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับโอ้โห
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็ยังมีถ้าช่วงกลางวันก็จะเห็นเป็นเรือโดยสารแล้วก็จะเห็นความความเขาเรียกอะไรนะทิวทัศน์ชีวิตชีวิตเมือง
ครับ อืม
ทั้งผสมผสานแบบเก่าและแบบใหม่
ใช่
อ่ามาพูดถึงเรื่องอาหารต่อดีกว่าครับ
ครับ
ครับผม
หลังจากจานนี้เนี่ยอันนี้เมื่อกี้เชฟบอกว่าเป็นเป็นเนื้ออะไรนะฮะที่ใช้
อ่าเป็นเนื้อสันนอกจากออสเตรเลียเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วครับผมภาษาไทย
เนื้อย่างจิ้มแจ่วอ่าแต่ว่ามีการแบบเสิร์ฟเป็น side dish อ่า
ครับอืม
จานต่อไปครับเชฟ
อันนี้เป็นผ้ากุ้งแม่น้ำครับผ้ากุ้งแม่น้ำก็ความพิเศษของมันคือในอาหารจานนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นสมุนไพรแบบไทยๆเรา
อืม อือฮึ
ครับ
พวกตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
ที่อยู่ในนี่นะครับมีทั้งผักชี ไทยผักชีใบเลื่อยสะระแหน่
ครับ ครับ
แล้วก็รวมทั้งพริกเผา
อืม
ครับผม
หอมแดง ที่อยู่ในนี่ มีเนื้อของ กุ้งแม่น้ำนะครับก็
อืม
ครับ
คือแกะออกมาลวกแล้วข้างในก็จะมีลิ้นจี่ด้วยที่
ครับ
อ๋อ
อยู่ในนี่
โอ้
อันนี้เราออกมาลวกแล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไปในในเปลือกอีกทีอ๋อโอเคครับโอเค
ครับแล้วก็มา วางผสมมาปรุงรสแล้วก็เพื่อยัดเข้าไปในนี่
อืม อืมโอเคครับมาถึงราวิโอลี่ราวิโอลี่นี่ทำ in house ใช่ไหมทำที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น
ครับ
homemade ที่นี่ราวิโอลี่ของเราตัวนี้ก็เป็นคือเอามารวมกันมีสามสี
อืม
ครับ
อย่างที่ว่าสีแดงสีแดงก็เราก็ทำไส้ของเขาคือทำไส้จาก
อืม
กุ้งลายเสือ tiger prawn
อืมครับผม
โอ
นะตัวนี้คือเป็นว่าเป็นซีฟู้ด
้
ครับ
ครับสีสีแดงนี่ได้จากอะไรครับ
อ่าสีแดงนี้ได้จากซอสมะเขือเทศครับผม
อ๋อโอเค
ซอสมะเขือเทศอ่
ใช่ครับซอสมะเขือเทศ
โอ้สำหรับพาสต้าเราก็มีแป้งมีไข่ใช่ไหมที่เรามาตีด้วยกัน
า
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มารีดแล้วก็ใส่ใส่มะเขือเทศตอนไหนครับ
ใช่ ใช่ครับคือตอนตีครับ
ตอนตีเลยนะครับตีแป้งนะครับ
ตอนตีนะครับ ตอนตีแป้งมันคือใส่มะเขือเทศตัวนี้
อืม ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นสีเหลือง
ครับ
สีเหลืองก็คือไม่ได้มีอะไรมากมายแต่
ครับก็คือจากไข่ใช่ไหมครับ
แต่ แต่ข้างในของเขาจะเป็นตับห่าน
อ๋อ
โอ้
ก็คือก็
โอเค
โอ้
คือเป็น
ตับห่าน
โหหรูหราฮะ
ตับห่านสีเขียวสีเขียวก็พวกได้มาจากผักขมที่ว่ามาทำ
อืม
อืม
ข้างในก็เป็นพวกเห็ดรวมต่างๆเห็ดโปชินี่เห็ดทัฟเฟิล แล้วก็เห็ด
อืม
ออเรนจิซิมิจิอย่างที่
อืม
ที่ข้างไทยเราที่มีอยู่ก็มาผสมกันในไส้ของนี้แล้วก็มีรีคอต้าด้วย
ครับ
ครับ
ที่ก็คือว่ามีทั้ง
อ๋อ
vegetarian แล้วก็มีตับห่านแล้วก็มีซีฟู้ดอยู่ในนี้
อืมเอาละครับผมขออนุญาตชิมก่อนนะฮะ
ผมด้วยนะครับเริ่มกับที่เชฟบอกว่าที่เชฟชอบมากสุดแล้วกัน
ครับ นั่นคือผักชี
<laughs> ไม่ได้ อร่อยมากครับ
กุ้งนี่แบบ
สดมาก
เนื้อ เนื้อเด้งนะเนื้อเด้ง
อืม แล้วรสชาติแบบไทยๆมากแบบที่ ถูกปาก
อืม
บ้านเราถูกปากผมอะนะ แล้วก็เผ็ด
ชอบ ชอบที่มีเนี่ย ลิ้นจี่อ่ะมีหวานหวานหอมเข้ามาด้วย
ฟอกาคือฟอกาเนาะทำไมก็อร่อย
อืม คืออย่างจานเมื่อกี้นะคุณผู้ชมมันตัวแป้งมันก็รู้สึกถึงแบบมะเขือเทศมะเขือเทศอยู่อ่ะ
ไอ้ อ่า
อืม
อ่าต่อไปเรามาถึงนี่
เมนคอร์ส
สเต็กสันนอกจิ้มแจ่วนะครับจากออสเตรเลีย
เนื้อ อ่า คืออย่างเนื้อเนี่ยชาลีคือถ้า
ครับ
มันก็จะมีคนที่ชอบเนื้อสองอยู่สองแบบ
อืม
คือชอบแบบพวกนุ่มๆเนื้อญี่ปุ่นเลย
อ่า
กับสไตล์ที่ชอบชอบความเป็นแบบเป็นเนื้อ
เนี่ยเป็นเนื้ออยู่ต้องเคี้ยวหน่อยนะ
อ่า
ผมชอบแบบแบบที่หนึ่งบอกครับเอ่อที่อันหลังนะคือต้องเคี้ยวหน่อยบางทีมันเยอะไปเนี่ยมันเลี่ยนแล้วมันนุ่มไปเนี่ยมันก็มันไม่ใช่เนื้อนะ
อันหลัง อ่า อืม
แต่อย่างเงี้ยเนี่ยคือเนื้อ
อันนี้คือ
ใช่
ฝรั่งน่าจะชอบแบบนี้อ่า
ใช่ใช่ชอบงี้แล้วกิน กลิ่นเนื้อยังอยู่ แล้วก็ความที่มันไม่สุกมาก ไม่สุกเกินไปไม่ถึงมีเดียมด้วย
ครับ
ผมชอบมากเลยครับผม กับน้ำจิ้มอีกด้วยนะอืม
น้ำจิ้มก็แซ่บๆแบบไทย
ใช่
นะ